อลังการงานใหญ่กลับมาแล้ว เทศบาลตำบลบ้านลาดขอเชิญเที่ยวงานวันตาลตโนดณบริเวณสหกรณ์เพื่อการเกษตรอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี สี่ถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยิ่งใหญ่สมการรอคอยทุกค่ำคืน เลือกซื้อเลือกหาสินค้าราคาถูกใจนานาชนิดเต็มพื้นที่ไม้ดอกไม้ประดับไม้สวยไม้งามไม้มงคลตระการตาสินค้าของกินของใช้จากร้านต่างๆเฟอร์นิเจอร์เต็มรูปแบบพร้อมมหกรรมความบันเทิงอัดแน่นด้วยคุณภาพเต็มลิมิต สี่ถึงหก มีนาคมสุดระทึกใจด้วยคุณภาพแห่งขุมพลังเสียงจัดให้ชมแบบจุใจชมการโชว์เครื่องเสียงรถยนต์ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคมชมความตระการตาท้าประชันกองเชียร์ปะทะนางรำคณะดังชมรำวงย้อนยุคทั้งสี่คืน
เพียงอีมังปะกนองเย็นตลอดเราไปถึงลำไส้ ใจเจ้าแข็งร้ายแรงเพียงไรขอให้หัวใจละอ่อนแออ่อนแอ เพียงอีมังปะละแม่บนชั้นยอดต้องรักเราแน่ เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แลละแปลกใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยที
อย่าพลาดจำให้ดีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเที่ยวงานวันตาลตโนดณบริเวณสหกรณ์เพื่อการเกษตรอำเภอมะลาดจังหวัดเพชรบุรี สี่ถึงสิบสาม มีนาคม หกสิบห้าตระการตายิ่งใหญ่ทุกค่ำคืน
บัลลาตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย
ตายืนตรงลงมารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำ